ยากเย็น กรรมหรือเวรอันใด นำชัก ให้ ดวงฤทัยโศกสัน ที่ตรม สุดพิรมรำพัน บุญไม่เทียบเทียมทันร้าวรานฤทัย ลม มาลุลี เป็นที่สุดท้ายแห่งจุดหมายน้องพี่ มาลุลีขวัญใจ น้องพี่ ว่าสิ้นคืน นี้ น้องพี่สิ้นกัน ยากเย็น กรรมหรือเวรอันใด นำชัก ให้ ดวงฤทัยโศกสัน พี่ตรม สุดพิรมรำพัน บุญไม่เทียบเทียมทัน ร้าวราน ฤทัย ยาย รักที่หลัง ลงฝันชั่ว คืน ครั้นพอตื่น กลับคืนหายไป เจ้าอย่า ร้องไห้ ปล่อยให้ดวงใจ ร้าวระบม รม มาลุลี เป็นที่